สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเลขสวยพารวยอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะทางช่องของเราก็ได้รวบรวมในส่วนของเลขเด็ดสำนักดังนะคะ จากสำนักต่างๆเนาะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะทางช่องของเราก็จะมีสำนักของฝันที่เป็นจริงนะคะ ของแท้เนาะลาภผลพูนทวีนะคะ คนตาทิพย์หนูผีแอดพเนจร แต่ ตั้งใจแต่ยังไปไม่ถึง แล้วก็นิตยสารลาภลอยนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเนาะ ก่อนอื่นค่ะ เช่นเคยทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ไม่สนับสนุนหวยคาสิโนบอลออนไลน์ทุกชนิดด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้ายังไงแล้วเราลองไปรับชมกันได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่สำนักแรกเลยค่ะ จะเป็นของแม่ทำเนียนล็อตเตอรี่นะคะ แนวทางงวดที่แล้วก็ให้เข้านะคะ ในส่วนของเลข 85 นะคะ 58 เข้าตัวกลับเนาะ แต่ไปเข้าในส่วนของรางวัลที่ 1 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ของแม่ทำเนียนล็อตเตอรี่นะคะ จะมี 28 68 87 12 89 10 88 13 63 แล้วก็ 65 นะคะ ก็อันนี้จะเป็น 10 อันดับเลขนะคะ ของแม่ทำเนียนล็อตเตอรี่นะคะ ก็ถ้าชอบเลขไหนก็ลองตามหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สำนักแม่ทำเนียนล็อตเตอรี่นะคะ สำหรับแนวทางดีๆนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะ ของหนูผีแอดพเนจรนะคะ ของหนูผีค่ะ งวดนี้นะคะ บนนะคะให้เด่น0 เจาะเลข3ตัวค่ะ จะมี 560 56 นะคะ 50 แล้วก็ 60 นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเลขบนนะคะ ต่อไปค่ะ เลขล่างนะคะ เลขล่างให้เด่นมาตัวเดียวเลยคือเด่น3เนาะนะคะ เจาะเลข2ตัวจะมี 3 4 นะคะ ตัวเดียวโดดๆเลย ถ้าใครชอบก็ตามค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำนักของหนูผีแอดพเนจรนะคะสำหรับแนวทางเนาะ เรามาต่อกันเลยค่ะของนิตยสารลาภลอยนะคะแนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าไม่เข้านะคะก็ไม่เป็นไรเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเดี๋ยวเรามาดูแนวทางงวดนี้ค่ะ ของนิตยสารลาภลอยนะคะ2ตัวค่ะ ให้74 14นะคะก็คือตัวเน้นเขาเลยนะ74กับ14แล้วก็ตัวเลขรองค่ะจะมี77 75 76 16 15 17นะคะส่วนเจาะเลข3ตัวค่ะจะมี877 817นะคะอันนี้เป็นในส่วนของแนวข้อมูลเลขบนเนาะต่อไปเรามาดูเลขล่างกันค่ะตัวเน้นเลขล่างของนิตยสารลาภลอยก็จะมีเลข67นะคะ แล้วก็97นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ตัวเน้นนะคะของนิตยสารลาภลอยตัวรองค่ะจะมี62 68 66 96 98แล้วก็92นะคะก็อันนี้เป็นในส่วนของเลขล่างนะคะถ้าใครชอบก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้ค่ะนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงเราลองเอาไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นๆก็ได้นะคะที่เราชอบเนาะว่าตรงใจกันไหมเอ่ยก็ขอบคุณค่ะสำนักนิตยสารลาภลอยด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะจะเป็นของฝันเป็นจริงนะคะแนวทางวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นี้นะคะเจาะเลข 3 ตัวค่ะนะคะจะให้ 579 เจาะเลข 2 ตัวค่ะจะมี 57 95 แล้วก็ 79นะคะอันนี้เป็นของฝันเป็นจริงนะคะเขาระบุมาว่าของแท้แน่นอน 1,000,000% นะคะอันนี้จะคนละฉบับกับฉบับแรกเนาะก็ลองดูค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะขอบคุณค่ะแนวทางของฝันเป็นจริงด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะของคนตาทิพย์ค่ะตามคำสัญญาเนาะใครที่ตามหาอยู่ก็มารับไปนะคะแนวทางงวดที่แล้วของคนตาทิพย์ก็ให้เข้าในส่วนของเลข58นะคะแล้วก็เลข83ตรงๆเลยนะคะส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ายังจะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะข้อมูลหลักสิบของคนตาทิพย์ค่ะ งวดนี้ค่ะให้5กับ6นะคะตัวเน้นก็คือ58กับ68นะคะส่วนตัวเจาะค่ะจะมี56 57 52 62 67 66 54 55 53 63 65แล้วก็64นะคะอันนี้เป็นข้อมูลหลักสิบเนาะต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของหลักสิบเลขท้าย2ตัวนะคะหลักสิบเลขท้าย2ตัวก็ให้ตัวเน้นมาอยู่ที่0กับ7นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเลขเด่นนะคะตัวเน้นก็จะเป็น06 76นะคะแล้วก็เจาะเลข2ตัวค่ะจะมี02 07 09 04 72 77 79แล้วก็74นะคะก็อันนี้เป็นในส่วนของคนตาทิพย์นะคะถ้าใครตามหาอยู่ก็มารับไปเนาะงวดที่แล้วเขาก็สร้างผลงานไว้ดีเลยเดี๋ยวเรามาตามกันค่ะงวดนี้เนาะว่ายังจะเข้าดีเดินดีต่อไหมตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงลองเอาไปเปรียบเทียบกับในส่วนของเลขกำลังวันทั้งช่องของเราก็ได้ที่แอดอัปโหลดไปเมื่อเช้านี้นะคะก็ขอบคุณนะคะสำนักของคนตาทิพย์ด้วยค่ะสำหรับแนวทางดีๆนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะจะเป็นในส่วนของ อันนี้แอดไม่แน่ใจนะคะว่าชื่ออะไรเนาะแอดเห็นในส่วนของชื่อเฟซจะเป็นตั้งใจแต่ยังไปไม่ถึงนะคะผลงานงวดที่แล้วเขาก็ทำไว้ดีเลยนะคะก็ให้มาอยู่ที่4คู่ชุดก็เข้าในส่วนของเลข58นะคะเนาะก็ถือว่าตัวเลขไม่เยอะนะคะเรามาตามต่อกันงวดนี้เลยค่ะงวดนี้นะคะของตั้งใจแต่ยังไปไม่ถึงนะคะแนวทางค่ะให้เด่น5นะคะรอง0เจาะเลข2ตัวค่ะจะมี52 57 05แล้วก็07นะคะตัวเลขเขาก็ให้ไม่เยอะเลยนะคะแค่4คู่ชุดด้วยกันเนาะยังไงก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะชอบเลขไหนก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอบคุณค่ะของตั้งใจแต่ยังไปไม่ถึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ มีสำนักไหนที่ถูกใจกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆไหมคะ หรือมีตัวเลขไหนที่ถูกใจ แล้วก็เม้นพูดคุยแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปได้นะคะ เผื่อเราจะมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ ก็สุดท้ายนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของทางช่องของเรานะคะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ